เช็คหน่อย
เช็คพื้น
รถตัดจะมาแล้ว
เช็คพื้นติดสระก่อน
ฮะ
เช็คพื้นให้มันติดสระ
ดูมุมต่ำอะรถตัด เหลือเท่าไหร่ ถึงแล้วมั้งนะ
ต้องเช็คเพื่อรถมันวิ่งตรงนี้ไง
สระลูกใหญ่ด้วย
แต่แทงไม่ลงเลยนะเว้ย
เนี่ย
ไม่ลงเลย
สระลูกใหญ่ครับ เช็คแปลง รถตัดกำลังมา ไหนจุดไหนต่ำสุดอะ ต้องแทงไหนๆหน่อย ตรงนี้แทงลงไหมเนี่ย
ไม่ลงเว้ย เนี่ยตัวเนี้ยไม่ลงเลย ไม่ลง
กี่ไร่30
ผมไม่รู้
ฮะ
นะ
กี่ไร่ ได้2 วันเปล่า เฮ้ยมุมนี้
สองวันคนใหม่ขับไม่เป็นด้วย ไม่ลง
มุมนี้ตรงที่ มุมทางนา
เดี๋ยวซื้อถั่วร่องถั่วมาแถวนี้เลย
เนี่ยแอ่งแอ่งเนี่ย แต่มัน อีตรงแอ่งเนี่ยมันจะมาถึงหรือ โอ้ยนี่ไง
นี่แหละ ลงแค่นี้
ก็นี่ไงน้ำอยู่เนี่ยหรือมันเฉียวได้หรือ อีตรงนี้หรือเปล่าที่เขาว่า
นี่ไงที่เขาว่าเนี่ย
มันประมาณเท่าไหร่เนี่ย
งานมันได้ไหม
ฮะ
งานมันได้เลย
มันดูท้ายดิ น้ำสระยังปิ่มขึ้นมาเลยเนี่ย
น้ำมันล้นมาเนี่ย
ฮะ
น้ำมันล้นออกมาทางระบายมันอยู่เนี่ย
เอาแล้วมันจะ ชื้นไปประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้
เอาแล้วทำไง
ย้ายรอเลย
ไปใคร
ไปผิดดีกว่า เอาลงชัวร์ดีกว่า เอาแบบไม่มีน้ำไม่มีสระดีกว่า
นี่ก็ ที่แปลงนี้ ก็เป็นปัญหาทางท้ายน้ำยังนั่นอยู่เลยเนี่ย
นี่ไงมันปล่อยออกมานะ ช่องมันระบายเข้าหาไร่หมดเลยมันไม่ระบายไปคลองอะ คลองหลังไม่ไป
รถตัดมาจะถึงแล้วมั้งเนี่ย
มาดูเฉย
ฮะ
มาดูเฉย
มาดูเฉยๆรถยังไม่มานะ
ยังไม่ได้มาด้วยคนมาก่อน
คือ
ตั้งแต่เนี่ยยังไม่ได้เลย งานไล่งานหนึ่งได้
ปีใหม่แล้วสมั่งแปลงเนี่ย เอาให้ชัวร์
ที่ใส่ได้
ไปดูแปลงอื่นก่อน
เอาเกี่ยวให้ครึ่งได้ก่อนไหมตัดให้ครึ่ง
ก็จะเป็นช่วงล่างหน่อย
รอดตรงนี้
ก็เดี๋ยวไปดูแปลงหน้า